แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ เทพเซียนสงครามไร้พ่าย แห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 20 ว่าไงนะ นี่แกกำลังกวนตีนงั้นเหรอ ฉันบอกให้แกไสหัวไป แต่กลับมาบอกให้ฉันเสิร์ฟชาร้อนนี่นะ รีบไปสิ ฉันขอดูหน้าตาไอ้โง่ที่ไม่ยอมเชื่อฟังหน่อย ไอ้นี่เลยครับ แถมมันยังบอกให้ผมเสิร์ฟชาร้อนให้มันอีกต่างหาก <laughs> จะดื่มชาร้อนใช่ไหม รอแป๊บ เดี๋ยวฉันเอาชาร้อนเพิ่งชงใหม่มาเสิร์ฟให้ สุดยอดเลยพี่เปียว มันได้ดื่มชาที่พี่ชงเองถือว่าโชคดีแล้วนะเนี่ย จากที่ได้ข่าวมา บอกว่าอยู่ตรงประตูทางใต้ ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนกันนะ ประตูใต้เป็นที่ที่คุณน้าอาศัยอยู่ เพิ่งจะรื้อไปเมื่อ2 ปีก่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณน้าจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนแล้ว ตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะน้าแอบพาตัวน้องไป น้องก็คงตกอยู่ในกำมือของช่างกวนหน้าหลานไปแล้ว ไอ้ฮานี่มันฉันเหรอหวัดดีแบบนี้ เดี๋ยวได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วง ลูกพี่ลูกพี่ ตอนนี้โรงเรียนเลิกแล้วนางเด็กนั่นก็ออกมาแล้วครับ ชิฝากไว้ก่อนเถอะ ชิงอีตาล ขอบใจนะที่ช่วยติวให้ โชคดีที่คราวที่แล้ว เธออธิบายข้อสอบนั้นไว้ละเอียดไม่งั้นสอบคราวนี้ฉันคงตกอีกแน่เลยอีตาลแย่แล้วล่ะเธอดูตรงนั้นสิ พวกนักเลงที่มาก่อกวนเธอเมื่อ2 วันก่อน มากันอีกแล้ว ต่อกันตอนที่ 21 กันนะครับ <laughs> พวกเรา รีบไปฟ้องครูกันดีกว่า ดูสิ พวกเขาน่ากลัวมากเลย เธอดูสิ อันธพาลพวกนั้นมาอีกแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า ดูหน้าก็รู้ ว่าพวกนั้นเป็นพวกร่าน คงไปยั่วพวกเขาไว้สิท่า ว่าไหมล่ะ ไม่เห็นว่าพวกเขาจะสนใจคนอื่นเลย เห็นแต่สนใจเธอคนเดียว ถ้าเธอไม่ไปยั่วพวกเขาไว้ พวกเขาจะไปสนใจเธอทำไม ฮ่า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 แม่สาวน้อย วันนี้จะวิ่งหนีไปทางไหนอีกละจ๊ะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ที่นี่เขตโรงเรียน พวกคุณไม่ควรทำแบบนี้ ถ้าพวกคุณไม่ออกไป พวกเราจะแจ้งตำรวจ เฮ้ย หวัดดีนักนะ สงสัยต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว ติง เฮ้ พวกนายรีบหนีไปไม่ต้องสนใจฉัน <laughs> น้องสาวอย่าหนีให้เสียเวลาเลยนะ วันนี้ไปแบบพวกพี่ดีกว่า มามา พี่จะพาน้องไปขึ้นสวรรค์ <laughs> ฟิว อีตาน รีบขึ้นมาเร็ว เอ๊ะ ครูเสียง พี่เปียว ไล่ตามไปเลยไหมครับ โป๊ก โถ่ไอ้ควาย นี่มึงโง่หรือมึงโง่ มึงวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ทันหรือไง จบตอนแล้วนะครับ สั้นมากเลย อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ